กรบริษัท ซี พี แรม จำกัดขึ้นมามอบดอกไม้ครับเรียนเชิญและขอเสียงปรบมือด้วยนะครับ น่ารักมาก ต้องบอกว่าเป็น บุคคลที่คะแนนเนี่ยพุ่งแซงปรี๊ดขึ้นมาตอนท้ายเลยนะ สุดยอดมากทุกคน ยอดเยี่ยมมากจริงๆนะฮะ ยินดีด้วยนะครับ ลองหน่อยสามารถยกมือได้เลยนะครับ เราลองแบบกรี๊ดแบบไม่หยุดได้ไหมอ้าวขอเสียงกับไรอันหน่อยมา เรียนเชิญคุณสิรินทราด้วยนะครับเรียนเชิญถ่ายรูปร่วมกันด้วยนะ เดี๋ยวขออนุญาตครับ ขออนุญาตหอมแทนแม่ๆนะ ต้องเรียกว่าพี่แล้วมั้งแบบนี้ทีมพี่ทีมน้องได้ไหมอ่ะ ไม่เอาทุกคนบอกไม่เอาไม่เอาไม่เอา ทีมมัมหมี่ทีมแฟน เรียบร้อยนะครับขอเสียงปรบมือกับทั้งสามท่านบนเวที
สุดยอดมากครับพัทโอ้โห เมื่อสักครู่เสียงกรี๊ดดังมากๆเลยนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะครับอ่ะคุณกลับมาก่อนนะ
โอเค
วันนี้
ผมกำลังงงอยู่ผมต้องลงหรือผมต้องอยู่ตรงนี้
<laughs> ต้องบอกอย่างนี้ครับคุณผู้ชมว่านอกจากที่เราจะประกาศรางวัลแล้วก็เมื่อสักครู่เนี่ยคือสุดยอดคนบันเทิงแห่งปีเราเนี่ยน้องไรอันครับแฟนๆแม่ๆทุกคนครับ
ครับ
เสียงกรี๊ดมาอีกรอบได้ไหมเสียงกรี๊ดมาหน่อย ไรอันเขามี ของขวัญ
เหรอ
ใช่
เป็น คิว อาร์